ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนมาพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกันช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เรียกว่าหนักหนาสาหัสสำหรับนักลงทุนส่วนใหญ่เลยนะครับตลาดหุ้นลงวันละเจ็ดสิบจุด ห้าสิบจุด หนึ่งร้อยจุดนะฮะก็เรียกได้ว่าลงมาจากจุดสูงสุดเนี่ยประมาณห้าร้อยจุดแล้วนะครับหลายคนก็มีเงินสดตอนนี้จะอยากซื้อหุ้นมากนะฮะคันไม้คันมือโหเห็นมันลงทีร้อยจุดแล้วมันสะใจอยากจะซื้อบ้างนะครับก็ถามกันเข้ามาเยอะทั้งหลัง My Page นะครับทั้งตามคอมเมนต์ต่างๆก็ถามว่าเฮ้ยพี่ถึงเวลาซื้อหุ้นหรือยังพี่จะซื้อยังไงดีมีวิเคราะห์แนะนำไหมนะฮะสำหรับมือใหม่นะครับก็เลยเป็นที่มาสำหรับ PODCAST วันนี้นะครับที่มีชื่อว่าสี่วิธีแนะนำสำหรับคนอยากซื้อหุ้นตอนเกิดวิกฤตซึ่งต้องบอกว่าเป็นแนะนำสำหรับมือใหม่หลักๆนะครับมือเก่านี่แล้วแต่ท่านเลยนะฮะผมเชื่อว่าท่านมีความรู้ความสามารถเพียงพออยู่แล้วเอามือใหม่หรือมือปานกลางที่ยังไม่เก่งไม่แม่นหรือว่าจิตวิทยาการลงทุนใจมันยังไม่แข็งพอนะครับให้ยึดหลักสี่ข้อที่ผมจะให้วันนี้แล้วเป็นหลักที่สำคัญมากๆช่วงเกิดวิกฤตนะครับมันจะช่วยปกป้องพอร์ตเราได้ดีมากแล้วก็ลดโอกาสการที่มันจะขาดทุนหนักๆขาดทุนเยอะๆโอโอเคอะโอกาสขาดทุนนั้นมันหนีไม่ได้นะครับมันมีโอกาสขาดทุนอยู่แล้วถ้าลงทุนแต่ถ้าเป็นโอกาสที่จะขาดทุนหนักๆเนี่ยผมว่าน้อยลงเยอะถ้ายึดหลักสี่ข้อนี้นะครับข้อแรกนะครับข้อแรกก็คือถือหุ้นใหญ่นะครับเน้นหุ้นใหญ่พื้นฐานดีนะครับช่วงตลาดขาลงหรือตลาดผันผวนเนี่ยหุ้นที่มักจะอยู่ยงคงกระพันแล้วก็เคลื่อนไหวใกล้เคียงกับตลาดอะไม่ไม่ได้แบบไม่ได้โหดร้ายกว่าตลาดมากก็คือพวกหุ้นใหญ่พื้นฐานดีต่างๆนะครับผมก็จะชอบกลุ่มที่เป็นโรงพยาบาลค้าปลีกขนส่งโรงแรมร้านอาหารสินค้าอุปโภคสินค้าบริโภคประกันภัยธนาคารสื่อสารนะครับประมาณนี้นะเอากลุ่มประมาณนี้นะครับมันจะแข็งแรงอ่ะมันจะลงใกล้เคียงกับตลาดนะครับส่วนใหญ่จะลงน้อยกว่าตลาดนิดหน่อยหรือประมาณตลาดมันจะไม่ลงเยอะกว่าตลาดมากนะครับเช่นตลาดหุ้นลง สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือใกล้เคียงนี้นะครับมันจะไม่มีโอกาสแบบมันก็โอกาสมันก็มีแต่มันน้อยนะครับบางทีตลาดหุ้นลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ หุ้นเล็กบางตัวลงไป เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าซื้อหุ้นใหญ่พื้นฐานดีไว้จะปลอดภัยกว่านะครับจะดีกว่าอันนี้คือข้อแรกนะครับ ข้อที่สองนะครับข้อที่สองก็คือแบ่งไม้ซื้ออันนี้เป็นข้อสำคัญมากสำหรับมือใหม่นะครับอย่ามั่นใจจนเกินไปนะครับอย่าไปซื้อตูมเดียวนะครับมีโอกาสมากที่จะ ดอยนะครับเพราะว่าผมก็ทำนายอนาคตให้ไม่ได้ไม่มีใครรู้จุดต่ำสุดครับแต่ช่วงนี้ผมว่าถ้ามันรู้สึกว่ามันถูกแล้วนะแบ่งไม้ซื้อแนะนำนะครับแบ่ง สี่ถึงหก ไม้และซื้อหนึ่งไม้เนี่ยซื้อเดือนละไม้พอนะครับไม่ต้องไปหวังนะหยุดคาดหวังว่าจะได้ราคาถูกที่สุดต่ำที่สุด impossible ครับถ้าทำได้ก็คือดวงเพราะมันไม่มีใครเดาตลาดได้ดังนั้นไม่ต้องพยายามที่จะไปซื้อให้ถูกที่สุดมันไร้สาระซื้อให้ถูกก็พอแค่ถูกอ่ะมันขึ้นก็รวยแล้วนะครับไม่ต้องไปถูกที่สุดฉันต้องเป็น number one of Thailand stock market อ่ะมันมันมันไม่ต้องขนาดนั้นนะครับเอาให้มันประมาณว่าถูกก็พอแล้วซึ่งตลาดหุ้นแถวนี้มันก็เข้าสู่โซนถูกแล้วนะสำหรับผมนะครับก็เอาประมาณประมาณพอนะครับแบ่งสัก สี่ถึงหก ไม้นะครับซื้อสัก สี่ถึงหก เดือนถึงจะเต็มพอร์ตนะไม่ต้องรีบซื้ออัดอัดอัดนะครับเช่นเรามีเงินเก็บอยู่ ห้าแสน เราจะแบ่งซื้อครั้งละแสนห้าครั้งทุกวันที่ห้าของเดือน in in case สมมุตินะครับก็จะได้ห้าเดือนเราจะไม่ได้หุ้นที่ต่ำสุดหรอกแต่ก็จะไม่ได้จุดสูงสุดเนี่ยมันจะกระจายกระจายกันนะครับดังนั้นเนี่ยหลักการนี้เป็นหลักการที่สำคัญแล้วก็แนะนำว่าใครที่ยังเป็นมือใหม่ถึงแม้ว่าจะลองประเมินมูลค่าหุ้นแล้วแต่ก็ยังไม่มั่นใจอ่ะกลัวว่าจะไปซื้อแล้วติดดอยมีถูกกว่านี้อีกก็สำคัญที่สุดก็คือแบ่งไม้ซื้ออันนี้เป็นหลักการที่สำคัญที่สุดเลยนะครับข้อที่สามครับถือรอได้อันนี้ก็เรื่องใหญ่มากใครที่มีเงินเย็นระดับ หนึ่งถึงสาม ปีผมไม่แนะนำต่ำกว่าหนึ่งปีนี่หยุดคิดเลยครับไม่ต้องมาซื้อหุ้นนะมันเสี่ยงมากยิ่งช่วงนี้มันไม่มีใครรู้ว่าตลาดหุ้นมันจะดีเมื่อไหร่นะครับคือคุณอาจจะกำไรก็ได้อะผมอาจจะผิดเข้าใจไหมวันรุ่งขึ้นอาจจะตลาดหุ้นอาจจะบวก ร้อยจุดสาม วันติดคุณอาจจะกลายเป็นมหาเศรษฐีแต่ในเชิงทฤษฎีหรือในหรือในเชิงหลักการอะผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่า มันมีความเสี่ยงสูงอะตลาดหุ้นมันผันผวนนะเศรษฐกิจมันก็ไม่ได้ดีอย่าพูดกันตามความเป็นจริงดู จี ดี พี ก็รู้นะครับเกิดโรคระบาดดังนั้นเนี่ยอย่าไปหวังว่าเงินระยะสั้นจะมาทำให้เปลี่ยนชีวิตจะเป็นเศรษฐีได้นะครับแนะนำว่าใจเย็นๆนะครับถือรอได้สามปีบวกผมว่ากำลังดีนะครับต่ำกว่าสามปีผมยังไม่ค่อยแนะนำเลยเราถามตัวเองว่าเศรษฐกิจไทยวันนี้จะดีขึ้นเมื่อไหร่สามปีอะ ผมว่ายังพอมีหวังนะแต่ปีหน้าผมว่ายังหวังยากอยู่เลยนะครับดังนั้นก็อย่าไปบีบคั้นตัวเองด้วยการที่ถือเงินที่ต้องใช้นะบางทีจะต้องใช้เป็นค่าเทอมลูกค่าผ่อนรถค่าอะไรเงี้ยก็หยุดนะครับเอาไปซื้อสินทรัพย์ความเสี่ยงต่ำนะกองทุนรวมอสังหาไม่อสังหาก็เสี่ยงไปกองทุนรวมตราสารหนี้นะครับกองทุนกองทุนตราสารหนี้ระยะสั้นกองทุนตลาดเงินพอได้นะครับอย่าหุ้นเลยนะครับมันเสี่ยงไปแล้วก็เครียดนะครับบางทีมันกำไรแต่นอนไม่หลับมันคุ้มหรอนะครับเดี๋ยวต้องไปหาจิตแพทย์นะนะครับก็เอาให้มันเหมาะสมกับทรัพย์กับกำลังแล้วก็กับความรู้ความสามารถของเรานะครับสุดท้ายคือกระจายความเสี่ยงไม่แนะนำให้ซื้อหุ้นน้อยตัวเด็ดขาดโดยเฉพาะช่วงเวลาแบบนี้อย่างเนี้ยใครจะไปรู้ว่าปตท.จะลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะถูกไหมมันลงเยอะมากนะครับดังนั้นช่วงที่ตลาดผันผวนการกระจายความเสี่ยงสำคัญหนึ่งคือมันจะทำให้ภาพรวมพอร์ตไม่มีแบบไม่มีโอกาสแจ็คพอตโป๊ะแตกหนักหนักมากนะครับสองก็คือมันมีโอกาสที่บางตัวมันลงน้อยเราสามารถสวิตช์ไปเปลี่ยนตัวที่ลงเยอะได้ซื้อไปเปลี่ยนไปซื้อตัวที่ลงเยอะได้แต่ถ้าเราถือตัวเดียวแล้วมันลงลงเยอะเลยอ่ะมันก็จะจบนะครับกระจายความเสี่ยงผมขอไม่ต่ำกว่าห้าตัวเอาดีๆคือไม่ต่ำกว่าแปดผมว่าแปดนี่กำลังดีแปดถึงสิบสองนี่เลขกำลังสวยนะครับก็อันนี้คือหลักการที่ผมอยากจะให้ในช่วงที่เกิดวิกฤตแบบนี้เรื่องนี้สำคัญมากนะครับโดยเฉพาะมือใหม่ มือปานกลางนะครับหลายคน ดี ซี เอ หุ้นมาเป็นหลายปีนะครับเราก็รู้สึกว่าช่วงนี้ตลาดหุ้นมันถูกมากอ่ะมีเงินก้อนอยากจะซื้อให้มากขึ้นแต่กะไม่ถูกกลัวเข้าแล้วจะดอยผมก็ให้หลักตามนี้นะครับหรือว่าใครเป็นมือปานกลางเป็นมือใหม่ที่เพิ่งเข้าสู่ตลาดหุ้นอันนี้ผมอยากให้ยึดถือเป็นเรื่องสำคัญเลยเพราะว่ามันใช้ได้จริงๆแล้วก็มีประโยชน์จริงๆนะครับอย่าลืมนะครับที่ผมเน้นก็คือหนึ่งเน้นหุ้นใหญ่ สอง แบ่งไม้ซื้อ สาม ถือรอได้แล้วก็สี่กระจายความเสี่ยงเน้นหุ้นใหญ่แบ่งไม้ซื้อถือรอได้กระจายความเสี่ยงถ้ามีสี่ข้อนี้นะครับผมว่าได้ยันกันภัยระดับหนึ่งก็คือโอเคอ่ะมันอาจจะไม่ได้กำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามันอาจจะไม่ได้รับประกันว่าจะไม่ขาดทุนแน่ๆแต่ผมเชื่อว่าโอกาสที่จะขาดทุนหนักๆมันลดลงเยอะนะครับโดยเฉพาะแบ่งไม้ซื้ออันนี้ช่วยได้มากนะครับป้องกันการติดดอยกระทันหันเช่นซื้อเมื่อวานวันนี้ตลาดหุ้นลบร้อยจุดคิดถึงเชฟโรเลตไหมที่อยู่ดีๆเอ่อลดราคาหนึ่งล้านก็ลดเหลือห้าเหลือ ห้าแสนภายในเวลาข้ามคืนอ่ะซื้อไปก่อนวันก่อนหน้าจะโกรธมากถูกต้องไหมครับนะดังนั้นก็เหมือนกันอ่ะนะครับก็ทยอยซื้อนะเหมือนถ้าเราจะซื้อเชฟเชฟโรเลตแล้วก็แบ่งซื้อห้าคันนะครับเดือนละคันอย่าไปซื้อที่เดียวนะครับเดี๋ยวมันจะได้ของแพงนะครับประมาณนี้มาวันนี้มีเวลาเหลือนะครับมีเวลาเหลือขอตอบคำถามนิดนึงนะครับเอ่อ request ครับฟังทุกตอนอยากให้วิเคราะห์ sector อื่นบ้างนะนอกจากค้าปลีกได้ครับเดี๋ยวแบ่งเวลาให้เนาะช่วงนี้ตลาดมันผันผวนอยากเล่าเรื่องตลาดก่อนนะครับโอเคค่า พี อี ของตลาดแต่ละแห่งควรไม่เกินเท่าไหร่จึงจะเหมาะสมที่จะลงทุนในกองทุนรวมดัชนีของแต่ละประเทศอันนี้ก็แล้วแต่ประเทศเลยครับเพราะว่าแหมแต่ละประเทศมันก็มีลักษณะของ ลักษณะของประเทศไม่เหมือนกันนะนะครับถ้าไปซื้อแบบฟิลิปปินส์ซื้อเวียดนามมันควรจะถูกหน่อยเนอะจีนอินเดียเงี้ยเพราะว่ามันมันเป็น developing country นะครับแต่ถ้าไปซื้อแบบเอ่อไม่ใช่ developing เอ่อ emerging market นะครับแต่ถ้าไปซื้อประเทศที่มันพัฒนาแล้วเนี่ย พี อี อาจจะสูงมากขึ้นตามสภาพตลาดเนี่ยก็แล้วแต่ดังนั้นเนี่ยเออยากเหมือนกันเนาะนะครับแต่ผมก็แนะนำว่าถ้าซื้อตลาดอ่ะก็ไม่ต้องไปดู พี อี ก็ได้แหละไปซื้อ ดี ซี เอ เอานะครับเพราะว่ามันเก็งกำไรจาก พี อี ตลาดก็เก็งยากนะครับซื้อ ดี ซี เอ แล้วถือยาวสักห้าปีสิบปีน่าจะดีกว่า โอเคนะครับสุดท้ายนี้นะครับตอบคำถามไปสองข้อและน้อยไปปะก็ผมขอใช้เวลาช่วงสุดท้ายของวันนี้นะครับก็อธิบายสั้นๆว่าเดี๋ยวซีซั่นหน้านะครับเริ่มต้นจากตอนที่หนึ่งร้อยเอ็ดก็เหลืออีกสองอาทิตย์ข้างหน้าเนี่ยนะครับลงทุนศาสตร์ PODCAST ซีซั่นสองเนี่ยจะมีการปรับรูปโฉมใหม่ต่างๆนะครับโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเรายังมีรายการให้ฟังห้าเทปอยู่เหมือนเดิมต่อสัปดาห์คือจันทร์ถึงศุกร์นะครับแต่เดี๋ยวลงทุนศาสตร์ก็ไม่อยากใช้คำว่าลงทุนศาสตร์เลยเดี๋ยวผมเองเนี่ยจะมีการเปิด PODCAST รายการใหม่เป็นการพูดคุยวาไรตี้แนะนำหนังสือแล้วก็ความรู้ทั่วๆไปนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีว่าจะเป็นรายการอะไรนะครับแต่ลงทุนศาสตร์ซีซั่นสองเนี่ยก็จะมีรูปโฉมใหม่ที่มากขึ้นหนึ่งคือเราจะมีการพูดคุยกับแขกรับเชิญนะครับผมพยายามจะทำให้ได้ทุกอาทิตย์นะครับแต่อันนี้ก็ต้องออกตัวไว้ก่อนว่าผมอยู่ต่างจังหวัดการจะนัดแขกรับเชิญไปสัมภาษณ์เนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาจุกจิกหลายอย่างมากนะครับเพราะว่าผมต้องเดินทางเข้าไปอัดที่กรุงเทพดังนั้นเนี่ยก็พยายามจะมาทุกอาทิตย์ ถ้าไม่ไหวจริงๆจะปรับเป็นอาทิตย์เว้นอาทิตย์ซึ่งจะแจ้งกันให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับหนึ่งเทปแน่ๆนะครับเป็นลงทุนศาสตร์คุยกับแขกรับเชิญนะครับอีกหนึ่งเทปที่มาแน่ๆจะเป็นเทปของการวิเคราะห์หุ้นรายตัวนะครับผมได้มี co-host นะครับอันนี้ภูมิใจนำเสนอมากเป็นน้องนักลงทุนที่สนิทกันมากคนหนึ่งก็ยินดีที่จะมาช่วยเหลือพูดคุยกันในเรื่องที่จะวิเคราะห์หุ้นรายตัวกันนะครับผมจะรับหน้าที่เป็นผู้วิเคราะห์เชิงคุณภาพนะครับเน้นพื้นฐาน business พื้นฐานธุรกิจส่วนน้องที่เป็น co-host ที่กำลังจะเปิดตัวในซีซั่นหน้านะครับเป็นนักบัญชีนะเป็นอดีตผู้สอบบัญชีปัจจุบันหันผันตัวเป็นนักลงทุนเต็มตัวซึ่งความรู้บัญชีแน่นปึกนะครับน้องจะมาช่วยดูเกี่ยวกับการวิเคราะห์เชิงปริมาณหรือเอ่อหรืองบการเงินแล้วก็จะช่วยดูช่วยมองภาพธุรกิจกันนะครับอันนี้จะเป็นทุกเทปจะมีหนึ่งเทปต่อหนึ่งสัปดาห์เราจะมาคุยกันหนึ่งหุ้นหนึ่งตัวนะครับสำหรับใครที่ขอกันเข้ามาว่าอยากจะให้มีวิเคราะห์หุ้นรายตัวก็มีให้แล้วนะครับเอ่อช่วงที่สามจะเป็นลงทุนศาสตร์เลคเชอร์นะครับหลายคนค่อนข้างมี feedback ที่ดีกับตอนวิเคราะห์อัตรากำไรขั้นต้นใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงภาพรวมของการลงทุนไปทีละเทปเลยนะครับว่ามีอะไรที่นักลงทุนควรจะรู้บ้างนะครับเดี๋ยวจะเล่าไปเรื่อยๆเหมือนเป็น classroom เป็นห้องเรียนของผมกับเพื่อนๆคนฟัง PODCAST ทุกคนนะครับส่วนอีกสองเทปเนี่ยอันนี้ผมเปิดเป็นฟรีสไตล์นะครับไปเป็นเนื้อหาพูดที่อาจจะเกี่ยวกับความรู้ทั่วๆไปหรือสถานการณ์ตลาดณปัจจุบันที่จะมา wrap up หรือมาเน้นความรู้ต่างๆให้ฟังกันได้แต่ถ้าใครอยากจะเสนอหรือว่าอยากจะให้ลงทุนศาสตร์มีช่วงไหนพิเศษเพิ่มขึ้นมานอกจากการพูดคุยกับแขกรับเชิญการวิเคราะห์หุ้นรายตัวหรือว่าการจะเลคเชอร์ความรู้ด้านการลงทุนเนี่ยก็เสนอเข้ามาได้นะครับจะเม้นไว้ทาง YouTube นะครับ Podbean SoundCloud เว้นไว้ใต้บทความในลงทุนศาสตร์ก็ได้นะครับหรือว่าจะไปนำเสนอไว้ใน Apple Podcast ก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับก็ยังไงก็ขอให้รีบเสนอกันเข้ามาก่อนที่จะขึ้นซีซั่นใหม่นะครับเพราะว่าผมจะจัดตาราง PODCAST ใหม่นะครับซีซั่นใหม่เนี่ยตอน หลายตอนจะยาวขึ้นเช่นคุยกับแขกรับเชิญหรือว่าวิเคราะห์หุ้นรายตัวนะครับยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวกันล่วงหน้าสำหรับใครที่ถนัดฟังตอนสั้นๆนะครับก็อาจจะต้องแบ่งฟังไปสักสองครั้งหรือว่าการได้แขกรับเชิญมาพูดคุยเนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องใช้เวลายาวสักหน่อยในการพูดคุยกันแต่แน่นอนว่าตอนสั้นๆนะครับก็ยังมีอยู่แน่นอนอย่างน้อยก็สักสามตอนต่อสัปดาห์สำหรับใครที่ชอบฟังตอนเช้าขับรถไปทำงานหรือว่าเดินทางบนรถประจำทางนะครับยังไงเราก็อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยแล้วก็อยู่กันมา เก้าสิบ episode แล้วแล้วนะฮะอันนี้แล้วตลกไหมครับไม่ตลกเนอะช่างมันขอโทษกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากเลยที่สนับสนุนกันมานานมากก็หวังว่าในซีซั่นหน้าก็จะได้เจอเพื่อนๆกันต่อไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ในลงทุนศาสตร์ PODCAST